หนังสือพิมพ์อาซาฮีในญี่ปุ่นรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบชาเขียวในเขตชิซุโอกะปนเปื้อนกัมมันตรังสีเกินระดับมาตรฐานโดยเฉพาะชาเขียวยี่ห้อฮงนามาชะซึ่งเป็นชาเขียวชื่อดังของเขตซึ่งในแต่ละปีชาเขียวที่ผลิตในเขตชิซุโอกะเพียงแห่งเดียวนั้นมีมากถึง สามหมื่นห้าพัน ตันและเป็นยี่ห้อฮงนามาชะมากถึง สองในสาม
えー、しっかり県とも連携を取っていきたいと思っています。
อย่างไรก็ตามทางการญี่ปุ่นได้แจ้งเตือนไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกเพราะชาเขียวที่วางขายในท้องตลาดได้รับการยืนยันว่าปลอดภัยและไม่พบการปนเปื้อนของกัมมันตรังสีแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ของมลรัฐอาริโซนาแถลงว่าเหตุการณ์ไฟป่าที่กำลังลุกลามอยู่ในขณะนี้ทำให้พื้นที่ป่าเสียหายไปแล้วกว่า สี่แสนสามหมื่น เอเคอร์ ขณะที่เจ้าหน้าที่สามารถคุมเพลิงได้เพียงร้อยละห้าของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นโดยมีลมแรงและอากาศที่แห้งแล้งเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้ไฟป่าลุกลามเป็นบริเวณกว้างและยากเกินการควบคุมซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้แสดงความกังวลว่าไฟป่าอาจลุกลามไปจนถึงรัฐนิวเม็กซิโก ชาวซีเรียหลายพันคนตั้งแคมป์บริเวณชายแดนประเทศซีเรียและตุรกีโดยมีความพยายามจะอพยพออกนอกประเทศหนีการปะทะจากฝ่ายต่อต้านและสนับสนุนประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดที่ยืดเยื้อมาร่วมสามเดือนทั้งนี้นักการทูตอาวุโสของตุรกีเผยว่าขณะนี้ชาวซีเรียจำนวน สี่พันสามร้อย คนข้ามพรมแดนมาโดยตุรกีได้เตรียมรองรับชาวซีเรียที่จะอพยพลี้ภัยเพิ่มเติมแล้วอย่างไรก็ตามทางการตุรกีได้จำกัดเขตอาศัยของผู้อพยพและโรงพยาบาลเป็นเขตห่วงห้ามโดยอ้างว่าเป็นไปเพื่อความเป็นส่วนตัว เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้หรือเซี่ยงไฮ้ International Film Festival ครั้งที่ สิบสี่ เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการ ซึ่งปีนี้มีภาพยนตร์จากทั่วโลกกว่า สิบหก เรื่องเข้าร่วมประกวดรางวัล Golden Goblet Awards หรือรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม โดยมีแบร์รี่ เรวินสันผู้กำกับชาวอเมริกันเป็นหัวหน้าคณะกรรมการตัดสินทั้งนี้งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้จะจัดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยมีภาพยนตร์กว่า สองร้อย เรื่อง ทั้งภาพยนตร์จีนและต่างประเทศ หมุนเวียนฉายทั่วโรงหนังในเมืองเซี่ยงไฮ้